ส่องบ้านสวนของคุณตั๊กบงกช บั้นปลายชีวิตที่เรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติค่ะ แม้ว่าเธอนั้นจะเป็นถึงภรรยาเจ้าสัว แต่เธอเองก็เป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานมากๆเลยละค่ะ สำหรับสาวตั๊กบงกช หากหลายคนติดตามจะทราบดีว่า เธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่มีสามีที่ดี แถมตัวเธอเองนั้นก็ปฏิบัติตัวได้อย่างดีมากๆด้วยแหละค่ะ คบหาดูใจกันมาสักระยะก็แต่งงานกันนะคะ มีโซ่ทองคล้องใจค่ะ เป็นลูกชายเพียงคนเดียวที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ถึงแม้จะมีเงินแต่ก็ต้องบอกว่าทางด้านของตั๊กบงกชเองเธอนั้นก็มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้ห่วงรวยแล้วค่ะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติด้วยความเรียบง่าย ไม่ว่าทำอะไรเธอก็ทำ ทั้งปลูกผักเอง ปลูกต้นไม้เอง ดูแลทุกอย่างด้วยตัวเอง วันนี้ทางทีมงานเลยเก็บรวบรวมภาพมาฝากกันด้วย เป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ